ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะคราวนี้เกิดขึ้นที่แยก9กิโลศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะรถบรรทุกพ่วง18ล้อเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
ขับรถมาแล้วปรากฏว่าเบรกแตกพอเบรกแตกเสร็จปุ๊บรถตัวเองเสียหลักแล้วคุณแรงสะบัดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกมาด้วยเนี่ยเหวี่ยงไปทับเข้ากับรถ2คันแต่เคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ4ชีวิตรอดหวุดหวิดได้รับบาดเจ็บตามร่างกายแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นนี่คือรถคันแรกนะคะเป็นรถเชฟโรเลตสีขาวค่ะหลังคาคุณเห็นไหมยุบไปแบบนั้นนะคะมีคนติดคาข้างในทั้งหมด3คนด้วยกันผู้ชายอายุ43ปี1คนเด็กชาย9ขวบและ11ขวบอีก2คนค่ะแต่ทั้งหมด3คนรอดปลอดภัยดีนะคะเป็นแผลถลอกนะคะเอาล่ะนี่คือรถคันแรกค่ะ ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยคุณเห็นไหมโอ้โหมันพังยับแบบนี้ค่ะกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดถ่างเพื่อรีบนำตัวคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะส่วนนี่เป็นลมพับกันแบบนี้ค่ะส่วนคุณผู้ชมมีรถอีกคันหนึ่งนะคะที่ถูกตู้บรรทุกคอนเทนเนอร์เนี่ย หล่นใส่ก็คือรถกระบะเชฟโรเลตสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ มีคุณประนมยืนยงนะคะอายุ 43 ปีเป็นคนขับ แต่คุณคะจังหวะที่มันเกิดอุบัติเหตุคุณประนมเนี่ย แกไหวตัวทันแกกระโดดออกมาจากนอกรถรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดนะคะรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดเราไปถามคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์18 ล้อคือนายวินัยมงคลกิจดำรงอายุ 67 ปีเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครมุ่งหน้ามาที่ลานตู้คอนเทนเนอร์แยก9กิโลตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละจู่ๆรถเบรกแตกเขาตัดสินใจเลยหักหลบเสร็จปุ๊บรถเสียหลักพลิกคว่ำ ตำรวจนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วคงต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านไลน์มาถามต่อค่ะว่าคุณประนมเนี่ยแกกระโดดออกมาจากรถเชฟโรเลตสีน้ำเงินเนี่ยแกห้อยพระไหม
อืม
แกห้อยพระไหมแกห้อยพระค่ะแกเชื่อแบบนี้นะคะว่าเป็นเพราะบารมีของพระครูสันตจิตตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดประชุมศึกษาจังหวัดพังงาที่แกแขวนคอไว้ท่านนี้แหละค่ะ
เนี่ยนะ
ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยคุณดูสิ
โอ้โฮยัง
ยิ้มได้ด้วย
ยังยิ้มได้
ยิ้มได้อยู่เลยอะครับ
หน้ายังเปื้อนยิ้มอยู่เลยอะค่ะ
เออ
เอาสินะ พระครูสันตจิตตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดประชุมศึกษาจังหวัดพังงา
โอ้โฮเดี๋ยวคนก็จะแห่กันไปบูชามาแล้วล่ะ
เอาเลย
เออ
เงินจะได้สะพัดที่จังหวัดพังงา
<chuckles> ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ระมัดระวังเพราะมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่สำคัญสุด